รายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา Y C Youth Counselor ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านป่าแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านป่าแดงเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลป่าเลา อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งในปัจจุบันจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียนนายมนิต มีตาบุญ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน สิบเอ็ด ห้องเรียน โดยแบ่งเป็นระดับก่อนประถมศึกษาจำนวน สอง ห้องเรียน ระดับประถมศึกษาจำนวน หก ห้องเรียน และระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สาม ห้องเรียน สีธงประจำโรงเรียนสีแดง หมายถึงความเข้มแข็ง สีน้ำเงินหมายถึงความรัก ความสามัคคี คำขวัญ มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เน้นพัฒนาจรรยางาม ปรัชญาปัญญาโลกัสมิปัชโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ส่วนที่สองผลการดำเนินงาน สองจุดหนึ่ง โรงเรียนบ้านป่าแดง จัดทำแบบสรุปรายการเอกสารให้คณะกรรมการ โดยมีผู้บริหารโรงเรียนรับรองความถูกต้องเอกสารหลักฐานที่นำเสนอนั้น สองจุดสอง โครงการนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา โรงเรียนบ้านป่าแดง ได้จัดทำโครงการนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี ขึ้น เพื่อสร้างนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี ให้เป็นเยาวชนที่มีความพร้อมทั้งด้านความรู้ ทัศนคติ และความสามารถในการดำรงชีวิต และมีบทบาทในการแก้ปัญหาให้กับเพื่อนนักเรียนด้วยกัน และเกิดทักษะในการแนะแนวทั้งต่อตนเองและเพื่อนนักเรียนด้วยกัน จึงได้จัดทำโครงการนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี อย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาของนักเรียนได้อย่างยั่งยืน สองจุดสาม ข้อมูลการปฏิบัติงาน สองจุดสามจุดหนึ่ง ผู้ให้การปรึกษาจัดทำบันทึกข้อมูลการทำงานและการให้คำปรึกษา สองจุดสามจุดสอง โรงเรียนบ้านป่าแดงได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ และคณะทำงานนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นการทำงานภายใต้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และได้กำหนดให้กิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาเป็นภารกิจหนึ่งในการดำเนินงานแนะแนว ทั้งนี้นอกจากจะเป็นการพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้ว ที่สำคัญยังเป็นการพัฒนาให้นักเรียนมีทักษะและกระบวนการในด้านการให้การปรึกษา ซึ่งจะสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี ประกอบด้วย หนึ่ง คณะกรรมการอำนวยการ มีหน้าที่ให้การปรึกษาหารือ แนะนำ และอำนวยความสะดวกให้กับคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ สอง คณะกรรมการดำเนินงาน มีหน้าที่อำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรม ดูแลความเรียบร้อยนักเรียน จัดเตรียมสถานที่อุปกรณ์ สาม แกนนำนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี มีหน้าที่ให้การปรึกษาเพื่อนนักเรียนด้วยกัน ปฏิบัติหน้าที่เวรประจำวันห้องที่ห้องให้การปรึกษา สี่ คณะกรรมการนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี ระดับชั้น มีหน้าที่ให้การปรึกษาเพื่อนนักเรียนในห้องเรียน ในกรณีพบปัญหาที่มีความซับซ้อนไม่สามารถช่วยเหลือก็จะส่งต่อให้กับแกนนำนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา ครูแนะแนวหรือครูที่ปรึกษา สองจุดสามจุดสาม นักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาจัดทำบันทึกการปฏิบัติงานของนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี สองจุดสามจุดสี่ จัดทำรายงานการประชุมของนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี สองจุดสามจุดห้า หนังสือแจ้งเวียน แผ่นพับโปสเตอร์ ภาพถ่าย ซีดี ดี วี ดี ผลการดำเนินงาน คณะกรรมการนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี พูดให้กำลังใจเพื่อนนักเรียนในการดำเนินชีวิตในวัยเรียนผ่านเสียงตามสายในช่วงเวลาพักกลางวัน และมีการให้คำปรึกษาทั้งแบบเดี่ยวและแบบกลุ่ม สองจุดสี่ การประสานงานเครือข่ายความร่วมมือในการดำเนินงาน สองจุดสี่จุดหนึ่ง การส่งต่อภายในโรงเรียน นักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี ประจำห้อง ทำหน้าที่ช่วยเหลือเพื่อนๆที่มีปัญหาหากเป็นปัญหาที่มีความยุ่งยากจะส่งต่อให้ครูที่ปรึกษาดำเนินการ หากครูที่ปรึกษาไม่สามารถช่วยเหลือดูแลได้ จะส่งต่อให้ครูแนะแนวของโรงเรียนโดยมีแบบฟอร์มการส่งต่อ นักเรียนที่มีปัญหา เช่น ปัญหาด้านพฤติกรรม สองจุดสี่จุดสอง การส่งต่อภายนอกโรงเรียน โดยครูแนะแนวจะส่งเคสที่มีความยุ่งยากซับซ้อนให้กับนักจิตวิทยาช่วยดูแลแก้ไข ร่วมกับผู้ปกครองของนักเรียน ครูที่ปรึกษาและครูแนะแนวของโรงเรียนหรือส่งต่อไปยังสถาบันสุขภาพจิต สองจุดห้า มีการเชื่อมโยงโครงการนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี กับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน สองจุดหก นักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง รางวัลผลงานดีเด่นของสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนบ้านป่าแดงได้รับเกียรติบัตรระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดกลางในการเป็นโรงเรียนปลอดภัย ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง สอง โรงเรียนบ้านป่าแดงได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบคอวอร์ดครั้งที่ สิบเอ็ด เหรียญทอง ระดับภาคเหนือ ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ขยายโอกาสทางการศึกษาด้านบริหารจัดการ สาม โรงเรียนบ้านป่าแดงเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง ในการแข่งขันกิจกรรมสร้างสมรรถนะนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้านความปลอดภัย และได้รับเกียรติบัตรการเข้าร่วมแข่งขันจากกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า สีโรงเรียนบ้านป่าแดงได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ โรงเรียนบ้านป่าแดงได้ดำเนินการตามแนวทางของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องสร้างภูมิคุ้มกันและพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนให้ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ สามารถดำรงชีวิตด้วยวิถีแห่งปัญญาอย่างมีคุณค่าต่อตนเอง และปลอดภัยจากภาวะวิกฤตต่างๆ และเพื่อให้การดำเนินงานแนะแนวในโรงเรียนมีความเข้มแข็งและความพร้อมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จึงได้จัดกิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา YC Youth Counselor ขึ้นในโรงเรียน ขอบพระคุณที่รับชม